อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์คะช่วงนี้ค่ะช่วงโควิดเอ่อเราก็จะทำงานกันอยู่ที่บ้านกันนะคะ
ครับ
แล้วก็สมมติว่าถ้าเราบริษัทของเรามีการประชุมกับคู่ค้าคือลูกค้าค่ะ
ครับ
เอ่อภาพด้านหลังที่เป็นตัว background ของเราอะค่ะควรจะเป็นรูปภาพอะไรถึงจะดีเพื่อจะส่งเสริมบริษัทเราคะ
ครับ ครับ
เพื่อคุยแล้วได้ได้ผลดีอะค่ะ
คุยแล้วได้ผลหรือไม่ได้ผล
ค่ะ
ต้องมีองค์ประกอบ มีมีองค์กับ เบื้องต้นและเบื้องหลัง
ค่ะ
คือการคุยแล้วได้ผล ข้อแรก สถิติของสินค้าเรา มีอยู่ในตลาด ซึ่งมีผู้เชื่อถือ อยู่แล้ว
ค่ะ
หรือว่า เพิ่งจะเริ่มต้น ขายสินค้ายังไม่มีใครรู้จักเลย
ค่ะ
เพราะงั้นคนยังไม่รู้จักเลยแล้วใจเขาเชื่อถือ มันก็ มันก็ลำบากแล้วอ่ะ
อืมค่ะ
เพราะงั้นเมื่อลำบากแล้วเนี่ย ก็ ก็อยู่ที่อยู่ที่วาทศิลป์แล้วล่ะ
ค่ะ
ครับเพราะงั้น ตัวภาพภาพอยู่เบื้องหลังเราเนี่ย
ค่ะ
มันก็เป็นตัวหนึ่ง
ค่ะ
ที่ที่กระตุ้นได้
ค่ะ
เพราะงั้นตัวเบื้องหลังกระตุ้นเราเราก็ต้อง เบื้องหลัง ภาพ เพื่อเป็นภาพ อยู่ในอยู่ในด้านหลังของเราเนี่ย
ด้านหลัง ค่ะ
เราก็ต้อง ต้องให้คนที่เขียนภาพ ลงภาพลงไปเช่นเราจะขายอะไร
ค่ะ
แล้วก็ทำให้ ภาพที่ออกมา ตัวนั้นเนี่ยนะ มีคนมาแย่งซื้อ หรือมีคนมาสนใจ หรือมีคน มา มาซื้อเราไปใช้เรา มีปรากฏการณ์ขึ้น
ค่ะ
เพราะงั้นก็จะต้องให้คนเขียนภาพ มีตัวปรากฏการณ์ แบบที่เขาเห็นว่าโอ้ คนเชื่อกันเยอะนะ
ค่ะ
โอ้ ก็เยอะแยะไปหมดคนที่ ไปใช้แล้วมันได้ผลจริง
อืมค่ะ
อันนั้น ก็คือ มันเป็นตัวจูงใจตัวหนึ่ง
ค่ะ
ครับ แต่จะจูงใจยังไงก็แล้วแต่ ห้ามลืมตัวโลโก้ ที่เป็นบริษัทของเรา
อ๋อ
ทำบางงานเนี่ย มันไม่มีตัวตน
ค่ะ
เสร็จแล้วปรากฏว่าคนมาสวมรอย
ค่ะ
มันก็ถูกคนอื่นเอาไปละ เพราะงั้นต้องมีโลโก้ของเรานี่
ค่ะ ค่ะ
สำคัญ
อืมคือมีมีโลโก้ของเราแล้วก็เหมือนกับเป็นภาพที่ทำให้มีความเชื่อมั่นในสินค้าของเราว่า
ครับ
มีมีคุณภาพนะคะ
แล้ว แล้วแล้วตัวบทบาท ของหลังฉากตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
ก็คืออยู่ที่ตัวองศาละเพราะงั้นหลังฉากตรงนี้ของเรา
อ๋อ
ได้องศาที่ ที่เจริญรุ่งเรือง
ค่ะ
เพราะงั้น ถ้าตัวนี้เป็นตัวเจริญรุ่งเรืองเนี่ย
ค่ะ
เหมือนกับเป็นตัวเสน่ห์ตัวหนึ่ง
ค่ะ
เราคุยกับใครใครคนนั้นเนี่ย เราคุย คุยได้สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เขาจะเชื่อเราถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
โอ
เพราะงั้นก็คืออ้ยู่ที่ องศาของหลังฉากตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
เป็นตัวเจริญรุ่งเรืองหรือเปล่า ถ้าเป็นตัวเจริญรุ่งเรืองก็สร้างความน่าเชื่อถือให้กับ
อืม
คนที่ได้ที่ที่รับฟังหรือคน
อื
ที่เห็นภาพ
มค่ะ
ครับ
ประมาณสามสิบองศาได้ไหมคะอาจารย์
สามสิบองศา
เจริญรุ่งเรืองไหมคะ
องศาตอนนี้ก็คือตัวดีอยู่แล้ว
เจริญรุ่งเรืองนะคะแล้วก็ได้กับทุกท่านด้วย
ก็เจริญรุ่งเรืองอยู่แล้ว ครับ
ค่ะอืมก็เป็นตัวช่วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ